เทศบาลนครสงขลา ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ไทย PBS บันทึกรายการเวทีสาธารณะในประเด็นเรื่อง รวมพลังรักษาหาดทรายสงขลาเวทีสาธารณะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 กรกฎาคม 2555 ณ ริมหาดชลาทัศน์สงขลา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ระดมพลังสมอง เพื่อนำไปสู่การรักษาหาดชลาทัศน์ให้ยั่งยืนและสวยงาม อยู่คู่ชาวสงขลาตลอดไป ในการเสวนาครั้งนี้ประกอบไปด้วยประชาชนทุกภาคส่วน อาทิเช่น สงขลาฟอรัม BWN กลุ่มเยาวชนนักเรียนนักศึกษา นักวิชาการ ตลอดถึงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง โดยมีนายพีระตันติเสรณี นายกเทศมนตรีนครสงขลา เป็นผู้นำการเสวนา พร้อมด้วยคุณณตยาแวววีรคุปต์เป็นผู้ดำเนินรายการ
สงขลาด้วยว่าเมื่อเจอปัญหาที่เห็นต่างกันหรือว่า มีชุดความรู้ที่หลากหลายมุมมองเนี่ยจะมาประสานการพูดคุยกันยังไงเดินไปข้างหน้าได้แต่ว่าไม่ละทิ้งใครคนใดคนหนึ่งเอาไว้ข้างหลังนะคะในทำนองนั้นล่ะค่ะ
สา นครสงขลาครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะฮะที่พวกเราทุกคนได้
2488 ครับ แล้วก็ได้เห็นหาดอยู่
ที่นี่เห็นการเห็นดั้งเดิม ตรงนี้ที่เรานั่งอยู่เป็นทะเลนะ
ค่ะ
เป็นทะเล อันนี้ก็สมกับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ารายละเอียดเขาอยู่กันยังไง
เดี๋ยวให้เล่าค่ะเดี๋ยวให้เล่าต้นรายการเลยนะคะ
เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะแล้วก็มาเรียนที่นี่แล้วก็มาดูชายหาดบริเวณนี้ก็เห็นปัญหาอะไรก็มาเล่าต่อได้
น้องสิริพัฒน์ใช่ไหมคะ
ครับสวัสดีครับก็ชื่อ นี้นะครับเป็นแกนนำเยาวชนนะครับ
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าเห็นชายหาดตรงนี้มานานมาก
เห็นตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ20 กว่าปีที่แล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันจินตวดีพิทยเมธากูลผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสงขลาค่ะไม่ใช่คนที่นี่ค่ะแต่อยู่ที่นี่มา34 ปีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยู่มากกว่าออกมาจากบ้านก็เมื่ออายุ22นะคะฉันคนกรุงเทพค่ะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ชายหาดสงขลาค่ะชายหาดสงขลาเป็นช่วงหนึ่งนะคะของชายหาดหรือว่าชายฝั่งทะเลที่ยาว 218 กิโลเมตรในพื้นที่ 4 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างค่ะแต่ว่าระยะทาง200 กว่ากิโลเมตรของชายหาดที่เคยสวยงามแล้วก็สงบเงียบแล้วก็มีความสุขเอื้ออำนวยต่อการใช้ชีวิตของผู้คนที่เกี่ยวข้องกับชายหาดนะคะวันนี้มีสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยทีเดียวเปลี่ยนแปลงไปจากอะไรก็มีการให้เหตุผลกันไปต่างๆนานาค่ะส่วนหนึ่งก็พูดกันถึงเรื่องของผลกระทบจากโลกร้อนบ้างที่มีลมพายุแรงทำให้มากัดเซาะชายฝั่งชายหาดบางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วมนุษย์ล่ะที่พยายามที่จะทำสิ่งโน้นสิ่งนี้บนชายหาดมีส่วนที่ไปรบกวนแค่ไหนนะคะยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะจะเห็นได้นะคะว่าทุกๆครั้งที่มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของ ลมพายุหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ชายหาดต้องพังทลายไป ก็จะเห็นความตื่นตัวของทุกๆฝ่ายค่ะนี่อาจจะเป็นเรื่องที่แน่นอนว่าพอเห็นความตื่นตัวของทุกฝ่ายก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี ที่ไม่มีใครละทิ้งเพิกเฉยกับปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ความรู้ที่มากขึ้นแล้วก็การตั้งข้อสังเกตที่รอบด้านมากขึ้นก็ตั้งคำถามใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะว่า ยิ่งทำยิ่งแก้ปัญหายิ่งทำให้ปัญหาหนักหน่วงเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านี่คือโจทย์สำคัญค่ะที่ทางรายการเวทีสาธารณะได้รับเชิญได้รับชวนให้มาทำหน้าที่ชวนคนที่มองเห็นประเด็นนี้ต่างๆกันเนี่ยมานั่งพูดคุยกันตรงนี้เพราะว่านี่คือปัญหาที่วิกฤตไม่ใช่วิกฤตของแค่คนสงขลาเท่านั้นแต่วิกฤตของชาติค่ะ
แต่ไม่ได้มีโอกาสมานั่งที่นี่นะครับ
ปีนี้คุณหมอนันอายุเท่าไหร่แล้วคะ
76 ปีแล้วครับ
เกิดที่นี่เลยหรือเปล่าคะ
ผมเป็นคนสงขลาอยู่ในเมืองเนี่ยครับ
70 กว่าปีก็เห็นที่นี่มา70 กว่าปีตลอดเลยเป็นยังไงบ้างคะ70
ครับ
กว่าปีที่แล้ว
ก็ตั้งแต่มาเรียนโรงเรียนมหาวิทยาวุฒิตั้งแต่ปี 2488 ซึ่งเป็นในช่วงที่สงครามเอเชียบูรพามันยังไม่เลิกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นหาดแถวเนี้ยนะฮะตั้งแต่เก้าเส้งยาวมาจนถึง สมิลาแล้วก็ไปจนถึง แหลมสนอ่อนอะไรเนี่ยมันสวยงามมากครับแล้วมันก็ยืดหดได้ตามฤดูกาลของมัน เช่นว่าหน้ามรสุมมันอาจจะแคบเข้ามาบ้าง
ค่ะ
เป็นเขตกันชน ไม่มีที่อยู่อาศัย นะเป็นพื้นที่ที่บางฤดูกาลที่มรสุมแรงจัดเนี่ยก็จะข้ามไปเลยนะไปถึงโน่น
คือตรงนี้ก็จะเป็นทะเล
เป็นทะเล
แต่ตอนนี้ไม่เป็นทะเลเป็นที่ให้เรานั่งได้
ไม่เป็นทะเล นะครับในหน้าปกตินะไม่ใช่มรสุมหรือว่ามรสุมปกติ รั้วของเทคโนนะอยู่ฟากถนนโน้นนะ
ค่ะ
เห็นไหมนะครับอยู่ฟากถนนเป็นพื้นที่ของชายหาดหน้ามรสุมเนี่ยคลื่นเนี่ย จะแทงลอด รั้วของเทคโนเทคโนก็ฉลาดเขากินพื้นที่นะเขาจะข้างล่างนี่คลื่นจะผ่านเข้าไปได้
ค่ะ ค่ะ
อาคารหลังสุดท้ายหลังก่อนว่าหลังเก่าที่ผมมา ปี16ผมมาเรียนอยู่ ริมสนามฟุตบอลฝั่งนี้นะบางครั้งน้ำจะไปถึง
ค่ะ
อาคารเรียน
ค่ะ
นั่งอยู่หน้าต่างมองเห็นน้ำเข้าไป
ค่ะ
นะครับมันยืดหยุ่นได้พอหน้ามรสุมตกต่ำ คลื่นก็จะเอาเรียงเม็ดทรายถอยลงมาถอยลงมาก็ยื่นออกมาแถวๆนี้
ด้วยตอนเขาเด็กๆเขาอย่างนั้น ผมไปคุยทางคนเก่าคนแก่ที่เก้าเส้งบางคนเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาไปเที่ยวที่สวนเสรี เขามีแนวถนนราชดำเนินเนี่ย
ค่ะ
บางฤดูมรสุมเนี่ยคลื่นปลายคลื่นเนี่ยจะไปถึงสวนเสรี
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันโดนขวางโดยสนามกอล์ฟ
สวนเสรีนี่ห่างจากทะเลเท่าไหร่คะ
คือไปโน่นเลยริมเขาน้อยเลยถึงริมเขาน้อยเลยอันนี้ในฤดูมรสุม เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า
อืม
พวกนี้เนี่ยมันเป็นเขตของทะเล นะที่อาจารย์เคยพูดว่าใช้คำว่ามันหดได้ มันยืดได้หดได้ งอกได้หดได้ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญว่าตรงนี้เนี่ยเราสรุปว่า
อืม
โดยธรรมชาติดั้งเดิมแล้วเนี่ยมันก็เป็นเขตของทะเลอยู่แล้ว
เอาละค่ะประเด็นนี้ชัดนะคะ
ทีนี้พอมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย จากประสบการณ์ผมเนี่ยประมาณ10 กว่าปีที่ เริ่มเหตุการณ์กัดเซาะชายฝั่งเป็นที่สนใจนะเป็นที่สนใจ ปีนั้นเนี่ยผมเป็นเทศมนตรีแล้วก็ มีคลื่นมากัดเซาะที่เข้าเส้งรุนแรงมากนะ ปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ โรงสูบน้ำเริ่มมีขึ้นมานะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยทางเทศบาลเนี่ยก็แก้ปัญหาโดยการใช้ทีกลอยนะครับ
ค่ะ
ปีถัดๆมาอีกเนี่ยก็ใช้ลักษณะหินทิ้ง นะครับแล้วก็เกเบี้ยนก็ตามมาด้วยโครงการของทางโยธาธิการ
ค่ะ
และผังเมืองจังหวัดก็คือโครงสร้างกำแพงกระสอบทราย
ถุงบิ๊กแบ็ค อ๋อค่ะ
โครงสร้าง กำแพงกระสอบทรายบิ๊กแบ็ค
เรียกว่ากำแพงกระสอบทรายนะคะค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยวิธีการอีกวิธีหนึ่งซึ่งทางเทศบาลได้ร้องขออันนี้ผมต้องยอมรับว่าทางเทศบาลร้องขอให้ทางกรมเจ้าท่าเข้ามาทำก็คือวิ
ก็คือนายกนี่แหละร้องขอ
ธีการเติมทราย
ค่ะ
นะ คือร้องขอแล้วให้งบประมาณสนับสนุนในการทำงานร่วมกับเจ้าท่าด้วย
ค่ะ ค่ะทำอย่างนี้แล้ว ส่งผลกระทบที่เป็นปัญหาต่อเนื่องอะไรเกิดขึ้นมาบ้างคะจนเป็นเหตุที่จะต้องมาเปิดเวทีพูดคุยกันตรงนี้ค่ะ
คืออย่างนี้ในมุมของเทศบาลเนี่ยทุกฤดูมรสุมเนี่ยเราจะเหนื่อยเพื่อว่าคลื่นจะกัดเซาะเข้ามา เพราะฉะนั้นเทศบาลก็จะมีหน้าที่อันหนึ่งนะก็คือการพยายามป้องกันแนวต้นสนแล้วก็
ค่ะ
แนวถนนชลาทัศน์นะครับ
ค่ะ
พอเราดำเนินการวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆออกมาเนี่ย มันทำให้เราเริ่มเหนื่อยตลอดทั้งปีก็คือว่า
ค่ะ
พอหลังฤดูมรสุมแล้วเนี่ยก็จะเห็นโครงสร้างทั้งหลายที่เราลงไปนี่มันโผล่
ค่ะ
นะโผล่ สภาพหาดธรรมชาติมันหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของเทศบาลต้องปรับ เพื่อให้มันคงสภาพหาด ใกล้เคียงธรรมชาติได้เพราะสมิหลาเนี่ยมันเป็นที่เที่ยวด้วยซึ่งอันนี้เป็นภาระที่ของเทศบาล
ค่ะ ค่ะ ค่ะสิ่งที่ต้องการรักษาไม่ใช่รักษาแค่ชายฝั่งแต่ต้องการรักษาหาดทรายด้วยไม่ได้ต้องการรักษาแค่ต้นสนแต่ต้องการให้หาดทรายยังคงลาดทอดตัวสงบและสวยงามเหมือนอย่างที่เคยเป็นถูกต้องไหมคะดิฉันสรุปแบบนี้
ครับคือต้นสนเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกันใหม่ว่ามันมีที่ที่จะขึ้นของมัน
ค่ะ
นะ ต้นสนมันไม่ได้มีคุณค่ามากกว่าหาดทราย
อ่า
หาดทรายคุณค่าสำคัญกว่าเพราะคนไปดูต้นสนที่อื่นได้แต่หาดสมิหลามันมีที่เดียว นะแล้วต้นสนเนี่ยขึ้นตรงอื่นได้นะเยอะแยะสมุดที่จะขึ้นริมทะเลที่ไหนสภาพนิเวศเหมาะเขาขึ้นของเขาเองโดยไม่ต้องไปปลูกด้วยซ้ำไป
ค่ะ เอาละค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถือว่าหาดทรายหาดสมิหลาเราเนี่ยมีค่ากว่าต้นสนและมีค่ากว่าถนนด้วย
ค่ะ ค่ะ หาดทรายเป็นยังไงเดี๋ยวจะลงไปดูของจริงนะคะว่าที่ว่าหาดทรายหายไปเนี่ยหายไปยังไงเดี๋ยวจะแก้ปัญหาอย่างนี้เนี่ยเห็นว่าจะไม่ใช่โครงสร้างแข็งแรงเหมือนกับหินหรือว่าสะพานแต่ว่า
นะครับ
หรือว่าหินตกลอย สร้างซีเมนต์แข็งแต่ว่าทีนี้จากข้อมูลที่เราก่อนหน้านี้ก็คือว่าถ้าตรงไหนที่มีโครงสร้างแข็งมันจะปกป้องเป็นที่เป็นจุดๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีพายุเข้ามาหรือคงรักษาสภาพชายหาดแบบนี้ได้แต่ตรงที่ไม่มีเนี่ย ก็อย่างที่เห็นในภาพ